มีความสุขไหมเนี่ยที่ทำเมื่อกี้
มีค่ะแต่ว่าแบบ
เครียดมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่คือหนูเป็นคนที่แบบว่า ไม่กล้าแสดงออกเลย ค่ะแต่ก็ลองมาประกวดเวทีนี้เวทีแรก
แล้วคิดว่าจะได้ไหมคะ
ไม่ ก็ไม่คิดว่าจะได้เพราะว่าคนอื่นเขาก็เก่งๆกันทั้งนั้น
อ้าว มาทำไมไม่คิดจะได้ วัตถุประสงค์ที่มาคือ
คือมาพิสูจน์ตัวเองค่ะ
แค่นั้น
ค่ะ
เกรงไหม
เกรงค่ะ
ปกติเล่นดนตรีเล่นกีตาร์ร้องเพลงอยู่เป็นประจำหรือเปล่า
อ๋อไม่ประจำค่ะคือความจริงวันนี้ที่ตั้งใจจะมาแสดงเลยก็คือคลาริเนตอะค่ะจะมาเป่าแล้วแบบเกิดอุบิเหตุนะคะคือทำเครื่องตกแล้วทีนี้มันก็
แล้ว
อืม
เป่าไม่ออกค่ะ
ก็กระทันหัน
ใช่ค่ะ
โอเค
กระทันหันมาก เพิ่งเตรียมตัวเมื่อคืนนี้ เพราะว่าซ้อมคลาริเนตมาตลอดเลย
เออเสียดาย
ค่ะ
ทำไมกีตาร์เป็นของคาราบาวเพิ่งเคยเห็น
ไม่ทราบเหมือนกันนะคือเพื่อนขอให้ยืมมาอีกทีหนึ่งเพราะว่ากีตาร์หนูอยู่ที่บ้านนะคะ
เหรอ มันเป็น
มันจำเป็นจริง
มันมาเป็นยี่ห้อเลยนะเมื่อกี้ โลโก้ข้างในเลยนะเขาทำ
ๆค่ะยี่ห้อคาราบาวค่ะ
นึกว่าชอบเพลงเพื่อชีวิตเมื่อกี้กำลังจะขอ
ก็ฟัง
คิดว่าการเป็นทอมมีข้อดีกับข้อเสียต่างยังไงกับผู้ชายที่เรา
ข้อเสีย
ต่างกันยังไง
ต่างกันยังไงคือเราคิดว่าเรามีข้อดียังไง
ข้อดีในการที่เราเป็นอย่างนี้
ใช่แล้วมีข้อเสียยังไงไหมในการที่เราเป็นแบบเนี้ย
คิดว่า ไม่มีค่ะ เพราะว่า เราเทียบเท่ากับผู้ชายค่ะแต่ข้อดีของเราคือเราไม่มีข้อเสียแต่ว่าเรามีข้อดี
ยังไง
คือเราสามารถเข้าหาคนอื่นได้สามารถเข้าหาผู้หญิงหรือว่าการทำงานเราแบบเข้าถึงคนง่ายอะค่ะคือ มันไม่น่าเกลียด
เนี่ยมันเข้าหาผู้หญิงเอง ว่างั้น
ไอดอล พี่โดมปกรณ์ลัม เพราะว่าเขาเท่ค่ะแล้วเขามีความสามารถด้านดนตรี
มีไอดอลที่เป็นทอมปะ
ไอดอลที่เป็นทอม ก็น่าจะเป็น ซีมัทนาวีคีแมนค่ะ
ซีตรงไหนอ่ะ ยึดตรงไหน เออหลายคนและอยากถามเหมือนกันว่าทำไมถึงยึดซีเป็นไอดอลมันมีอะไรตรงไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นไอดอล
เกิดไม่ทันคนอื่นแค่นั้นแหละ
คือเหมือนกับแบบว่า คือเขาเหมือนผลักดันตัวเองให้
ทำไมไม่ใช่บ้าใช่ไหมเปล่าน้องเกิดไม่ทัน
ตัวเองได้ แสดงความสามารถแล้วก็ได้ร้องเพลงค่ะ ค่ะ
ชอบในการร้องแบบนั้นการแสดงแบบนั้น หรือว่าชอบที่ตัวเขา
ชอบที่ตัวเขาค่ะคือเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูง ค่ะ